บางสถานการณ์อ่ะอย่างเช่นคือเราจะโดนสมองหลอกพ่อแม่จะโดนสมองหลอกเยอะมากไอ้ part ที่แบบว่าลูกโดนทำร้ายหรือว่าไอ้คนโตทำร้ายคนเล็กเราจะรู้สึกว่าคนเล็กอ่ะเป็นผู้น่าสงสารและเป็นคนถูกและคนโตผิดอะไรเงี้ยหรือแม้แต่ว่า มีหลานมาอยู่ด้วยเราก็กลัวว่าหลานจะแบบว่าไม่มีความอบอุ่นเราก็จะพยายามเล่นด้วยแต่น้อง ลูกเราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมป๊าป๊าสนใจแต่คนนั้นอย่างเงี้ยเมื่อตั้งแต่ มีหลานเข้ามาหรือว่าถ้าใครเป็นมีลูกคนที่สองเนี่ยตั้งแต่มีลูกคนที่สองเข้ามาอย่างเงี้ย คนแรกที่เคยได้เต็มได้แม่เต็มได้พ่อเต็มอยู่ดีๆพ่อต้องไปอุ้มอีกคนหนึ่งเขารับไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยแล้วกูจะทำยังไงดีวะ มันมีสถานการณ์จริงที่ ไอ้หลานน่ะนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้คือเคสจริงเนาะหลานนั่งอยู่นั่งตักอยู่ส่วนลูกเราอ่ะเดินเข้ามาจะนั่งด้วยเพราะว่าด้วยความที่อิจฉาที่ไอ้คนเนี้ยมันได้นั่งตักพ่อทีนี้เขาก็อยากขอนั่งด้วยขอนั่งด้วยทีนี้ไม่ได้ขอนั่งธรรมดาตีหลานตีพี่ด้วยตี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 ทีนี้ด้วยความที่พ่อก็แบบ ทำยังไงดีวะทำไม่ถูกสุดท้ายก็เลยลุกแม่งเลย <laughs> ลุกมันซะเลยก็คือมึงไม่ได้นั่งทั้งคู่จบเพราะว่าจัดการไม่ได้เพราะว่าจะให้น้องหลานนั่งน้องลูกเราก็ไม่พอใจจะให้ลูกเรา นั่งน้องหลานก็ไม่ยอมลงอย่างเงี้ยคือแบบมันจัดการไม่ได้มันเหมือน part ที่ว่า ลูกแย่งของเล่นกันอะแล้วแบ่งกันเล่นไม่ได้แล้วก็ทะเลาะกันพ่อแม่จัดการไม่ได้ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องเล่นทั้งคู่เก็บ ไม่ต้องเล่นทั้งคู่พฤติกรรมนี้ขยายให้ฟังในเชิงจิตวิทยาคือเราอะไม่รู้จะจัดการยังไง สถานการณ์นี้ฉันไม่รู้จะจัดการยังไงฉันก็เลยเก็บมันซะเลยคือหยุดสถานการณ์นี้ซะมันจะได้ไม่ต้อง ตัดสินใจนึกออกปะซึ่งวิธีการนี้ไม่ได้มีอะไรดีเลยเพราะว่าเด็กทั้งคู่เสียใจทั้งคู่แล้วก็ไม่เห็นวิธีการแบ่งปันอย่างถูกต้องที่แท้จริงไม่ได้เห็นด้วยหรืออันเนี้ยที่นั่งตักกันเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราขยายให้น้องให้ลูกเราฟังว่า พี่เขาพี่สมมติพี่เอเป็นหลานใช่ไหมทีนี้หลานอ่ะด้วยความที่ไม่ได้มีพ่อแม่อยู่ไกลก็เลยต้องมาอยู่กับเราเราก็แบบพยายามจะ save ใจน้องส่วนลูกเราเราก็อยาก save ใจทีนี้ทำยังไงดี